ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการ เพิ่ม ประกาศฟรีที่เว็บนี้นะครับ สำหรับคนที่ต้องการที่จะทำแบบลิงก์ไปหาเว็บตัวเองนะครับให้คลิกไปที่ BB Code นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ BB Code เสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่ BB Code เราก็จัดการนะครับ เขียนบทความที่เราต้องการ นะครับ ผมเขียนนะครับแล้วผมก็จัดการเล่นเลยนะครับ เราจะใส่แบนเนอร์ใส่อะไรก็ได้ครับ แต่ว่า ต้องทำเป็น เรียกอะไรผมก็ไม่เข้าใจ ความรู้น้อยครับ โอเค ได้แล้วก็ copy Ctrl C ครับ ไปวาง ตามที่เราต้องการเลยนะ ให้ตรงกับ โปรโมทอยู่ไหนว่า สินค้าบริการกราฟิกดีไซน์โอเคน่าจะตรง นี่ ผมก็ไม่ทราบว่าสคริปต์นี้มันจะโอเคไหมเนาะ โอเคมันเรียบร้อยเราก็โพสเลยครับ ครับ เสร็จแล้ว ก็จะมีเรื่องของ ปีไปเนาะ เรื่องของรูปภาพเอารูปภาพมาครับ ไม่เอา วิ่ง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  .com map.google นะครับ map.google พอผมเอารูปผมก็ ซึ่งสกิปครับชลบุรี ชลบุรี สมมติว่าผมได้ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ให้คุณทำการ คลิกขวานี่คืออะไรได้เราก็จะได้ ค่า latitude longitude มาใช้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ นำมาใส่ตรงช่อง map address นะครับ มาที่ว่า ศรีราชา ชลบุรี 6ไม่ใช่ไม่ใช่มีชลบุรีนี่ ชลบุรี ศรีราชา หนองคาย 10 20230 20230ใส่รหัสไปครับนิดหน่อยครับ 99 D 3 D อีเมลก็ give me d เล็กก็ give me design @gmail.com ใส่รูปภาพนะสมมติว่า ต้องเป็นตัวอย่างก่อนเอารูปนี้ไป มาปุ๊บ resize หน่อย ไม่ได้ตั้งติดตั้ง resize หยุดแป๊บนึง รับเอารูปปุ๊บ โอเค เอารูปเข้ามา เพิ่มรูปได้ ปุ๊บ เช็ค ให้ใส่กันหน่อยนึง คุณ จะได้ สมมตินะครับอันนี้ โปรโมทกันไปครับ โอเคเช็ค เสร็จแล้วก็ ลิงก์เราจะอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับก็ใช้งานได้ โพสต์ไปครับ โพสต์เสร็จก็ขึ้นมา ไทยไม่สมบูรณ์ใช่ไหม ลองคลิกดูนะครับที่ลิงก์ นะครับว่าลิงก์ออกนะครับเช็คว่า no follow do follow โอเคนะครับดู follow นะครับไปยังเว็บคุณได้นะครับ จะดูแมปก็ได้เลยนะครับ แล้วก็ยิงมาตรงชลบุรีที่เรา mark มาเมื่อกี้นะครับ โอเคครับ น่าจะไม่ยากสำหรับคนที่ต้องการจะ โพสต์แบบฟรีๆนะครับ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไร แต่เรื่อง title น่าจะสั้นๆนิดนึงเพราะว่า เขาจะจำกัด เพราะผมก็ซื้อสคริปต์จากประเทศนอกมา มันก็น่าจะจำกัดเรื่องพวกนี้นิดหน่อยแต่ก็กระชับหน่อยแล้วกันครับ title จะได้ไม่มีปัญหา ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ